ท่านผู้ชมครับ ตามรอยบุญในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งรายการเปิดบันทึกตำนานได้นำออกมาเผยแพร่ ซึ่งแต่ละรูปนั้นก็ล้วนแต่ทรงจิตทรงธรรมอภิญญาเป็นที่เลื่องลือปรากฏ วันนี้ก็เช่นกันครับ เรามาติดตามผลงานของท่านดูครับ
ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทั้งหลายก็คงจะทราบกันดีแล้วว่า ป่านั้นคือสถานที่อันสงบ ธรรมชาติเป็นที่มาแห่งธรรมะและความสงบนี่เองที่จะขัดเกลาให้จิตใจของมนุษย์ละจากกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงและเข้าถึงสัจธรรมได้ พระภิกษุสงฆ์ที่นิยมการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจึงออกเดินธุดงค์ไปในป่าเขาเสียเป็นส่วนใหญ่ และพระสายปฏิบัติเหล่านี้ ท่านก็มักที่จะพำนักอยู่ตามป่าเขาและสร้างเป็นสำนักสงฆ์ขึ้น หรือท่านนานเข้าก็สร้างเป็นวัด ซึ่งก็เป็นเรื่องราวกล่าวขานกันมาของบรรดาพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง และเป็นที่กล่าวขานกันมาหลายต่อหลายชั่วอายุคน หนึ่งในเรื่องราวที่กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระเกจิอาจารย์ที่จะผ่านไปไม่ได้ก็คือหลวงปู่เทพหิรัณย์มหามงคลรัฐหรือที่ชาวบ้านเรียกขานท่านว่าหลวงปู่ฤาษีตาไฟ พระเกจิอาจารย์ที่ยึดมั่นในการปฏิบัติแห่งวัดหนองทาระภูตำบลบ้านเชียนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท หลวงปู่เทพหิรัณย์ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวจังหวัดชัยนาทมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเพราะความบริสุทธิ์ในการปฏิบัติของท่าน และอาจจะกล่าวได้ว่าในการออกธุดงค์ของท่านแต่ละครั้ง ท่านได้วิชาความรู้แง่คิดต่างๆท่านได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้กระทั่งท่านได้พบกับความจริงที่ว่าการปฏิบัติแค่ต้องการบรรลุ เพราะความต้องการบรรลุนั้น จะเป็นเสมือนกิเลส ไม่ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ไปได้ ดังนั้นมิใช่เพียงแค่ปฏิบัติเท่านั้น เราจะต้องเห็นถึงความเป็นจริงตระหนักและพิจารณาให้ถ่องแท้เพื่อการบริสุทธิ์ในการปฏิบัติ หลวงปู่เทพหิรัณย์ท่านเล่าถึงตัวท่านเองว่า ท่านเป็นคนที่มีชาติกำเนิดอย่างธรรมดาธรรมดา แต่ท่านปฏิบัติธรรมด้วยใจบริสุทธิ์อย่างแท้จริง กว่าจะมาถึงวันนี้หลวงปู่เทพหิรัณย์ท่านเล่าให้ฟังว่า ก่อนบวชพื้นเพของท่านท่านเกิดที่หมู่บ้านหนองทาระภูแต่ทว่าท่านได้ไปเป็นพระภิกษุที่วัดบ้านใหม่ เมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้มาพำนักที่วัดหนองทาระภูตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท และที่วัดหนองทาระภูแห่งนี้ท่านได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมภาวนาได้หนึ่งพรรษาก็ออกเดินธุดงค์สู่ภาคเหนือปักกลดบำเพ็ญภาวนาจนปฏิบัติธรรมภาวนาของท่านก้าวหน้าไปเป็นระยะเวลาสามปีท่านจึงได้กลับมาที่วัด เข้าห้องกรรมฐานเพื่อประหารกิเลสให้อยู่ด้วยเหตุผล ซึ่งท่านก็ได้เล่าว่าท่านเสียเวลาไปตามกระแสกรรมจึงต้องรีบเร่งปฏิบัติบำเพ็ญตนภาวนาธรรม
ก็ สอนให้คนคิดดีทำดีตั้งใจดีปฏิบัติดี คนเราทุกวันนี้ที่ทุกข์กันอยู่เนี่ย ทุกข์เพราะความคิดของตัวเอง ไม่มีอะไรทำให้ทุกข์ ก็เคยสอนทุกคนว่า ไอ้โลกใบนี้ไม่มีอะไรเก่งเท่าสมองเราหรอก สมองเราเนี่ยมันเก่ง จะคิดให้เป็น พูดให้เป็นทำให้เป็น เพราะบ้านเราเมืองเราวัตถุเจริญรุ่งเรืองมาได้มันเกิดจากสมองคนทั้งนั้น แล้วก็พยายาม เน้นให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้ใช้ปัญญาตัวเองที่มีอยู่ มันจะได้เกิดประโยชน์
หลวงปู่เทพหิรัณย์หลังจากท่านได้ปกครองวัดหนองทาระภูแล้วท่านก็เริ่มการพัฒนาวัดจากสภาพในอดีตนั้นไม่มีอะไรเลยก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยบรรดาศรัทธาญาติโยมที่ได้เห็นวัตรปฏิบัติและปฏิปทาของท่านต่างก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจึงได้ร่วมสละกำลังแรงใจแรงกายร่วมบุญกับท่านช่วยพัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรืองและสวยงาม ตลอดเวลาหลวงปู่เทพหิรัณย์หรือหลวงปู่ฤาษีตาไฟท่านมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาสำหรับพระภิกษุสามเณรและก็เด็กๆท่านจึงได้สร้างอาคารเรียนไว้หลายหลังสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา และในขณะนี้ท่านได้เริ่มก่อสร้างอาคารมหาวิทยาลัยซึ่งใช้งบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ณ โอกาสนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมรายการทุกท่านโปรดรับคำพรอันประเสริฐจากหลวงปู่เทพหิรัณย์มหามงคลรัฐหรือหลวงปู่ฤาษีตาไฟแห่งวัดหนองทาระภูตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทโดยพร้อมเพรียงกัน
ก็ให้ทุกคน คิดว่ารักตัวเองอย่างไร ปกป้องตัวเองอย่างไร ก็ให้รัก ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และให้ทุกคน ซึ่งเป็นคนไทย ทั้งอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ ให้มีความสุข ให้มีความรักความสามัคคีปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พรจะศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยมันอยู่ที่ความสามัคคี อยู่ที่ความรัก อยู่ที่ความเมตตา อยู่คำ อยู่ที่ว่า อภัยซึ่งกันและกัน พรอื่นๆมันคงไม่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราขาดเมตตาและขาดคำว่าอภัย
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงเวลานี้คงจะต้องจากกันแล้วครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าทุกวันพฤหัสเวลาบ่ายสองโมงทางททบห้าเรามีนัดกับรายการเปิดบันทึกตำนานสำหรับผมวิชิตปิยกุลวัฒน์และทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ